อะไรก็ไม่หวั่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้หมีซีริโอเรามาเยี่ยมน้องๆนะคะ เรามี ตาหมีซีริโอมาให้น้องๆชิมนะคะ เป็นธัญพืชผสมนมนะคะ อยากให้น้องๆลองชิมดูนะคะ
ครับ
เลยค่ะ ตาหมีซีริโอ โอแน่นอนเย้
และตอนนี้น้อง ๆ ทุกคนก็เตรียมพร้อมรับการสอนจากพี่ ๆ เทรนเนอร์ เพื่อให้เข้าถึงเอกลักษณ์ของความเป็นลูกทุ่งไทยแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ ทักทายกันแบบฝรั่งค่ะ
โห มีลางสังหรณ์
รู้จักพี่กุ้งสุธิราชไหมคะ โอเค ไม่เป็นไรงั้นเราจะมารู้จักกับเพลงพี่กุ้งสุธิราชเป็นเพลงแรก นะ
กัน แม่ตาวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้าหลงเมืองฟ้า บ้านเรา พี่จอยเขามีบอกเทคนิคอะครับ แต่ว่ามินก็ยังทำไม่ได้อะครับ พี่จอยเขาบอกให้ ออกภาษาไทยชัดๆ แต่ของมินยังเป็นแบบ มันมัวๆครับ มันไม่ชัดอะครับ
คำว่าบ้านเราเนี่ยบ้านเราให้บ้านต้องเอื้อนคำว่าบ้านให้นึกถึงบ้านของเราจริงๆที่อบอุ่น
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา
เยี่ยม ใจก็จะไม่ให้น้องรู้สึกว่ายากอ่ะ คือเราบอกตรงว่ายังมีส่วนที่เราต้องจำเรื่องเต้นผู้หญิงเต้นผู้ชายอ่ะ แล้วบอกตรงๆว่ายังสับสนในตัวเองอยู่เหมือนกัน ไป ต้องถึงหลังหัวก่อนนะ ไป เหวี่ยงพี่ที่หมุนด้วยดิ เก่งมาก
รอบนี้นะครับ ไม่ว่าเวทีจะเป็นสภาพยังไงนะครับ ฝนตกหรือว่า จะร้อนแค่ไหนนะครับ ผมจะสู้เพื่อพี่จอยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง โจทย์เพลงอาทิตย์นี้ เพลงเชฟ
ตามตาม
รู้จักใช่ป่ะพี่ฮายอภพรนครสวรรค์
เชฟบะ
ต้องบอกว่าหนักๆเลยเชฟ
ไม่ละไม่ละไม่ละผู้ชาย
เชฟ
อ๋อต้องบาทุกรอบเลยเหรอ
ปะ ปะ ปะใช่
อ๋อเชฟคือหลุด
ใช่เชฟแล้วก็ขากลมก้มลงอย่างนี้เชฟ
เชฟปะ
ปะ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 บะบะ
อ๋อ
บะบะบะแล้วก็เชฟบะแล้วก็จะสอนไปแล้วก็ทำท่าตามไปแล้วเขาก็จะแบบเหมือนเห็นเราทำเขาก็จะแบบนั่นตามแล้วพอเราเอามาใส่เป็นท่าแล้วเนี่ยมันน่าจะค่อนข้างง่ายขึ้นสำหรับเขา
ที่มัน เชฟบะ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 
เชฟบะอู้เฮาเชฟบะได้ไม่ต่างจากต้นตำรับเลย
เขียวไปหมดทั้งตัวเลยเชฟบ้านี่แบบมือมาก้นเขียวไปแล้วว่าแล้วอีกใช่ไหมแดงเลยอ่ะเนื้อแตกแล้ว
รู้แล้ว รู้แล้วรู้
จะยิ่งเจ็บเปล่าวะ
เชฟบะบะ
เออ
มันก็จะเจ็บแค่ตรงนี้เชฟบะ เชฟบะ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  เชฟบะ
ว้าวเห็นทีจะเป็นทีมตัวเก่งแน่นอนเลยครับ
เหนื่อยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยมากเลยไปเปิดเซ็นทรัลแอร์ดีกว่า เย้เย้ใช้ง่ายและทันสมัยดี สบายสุดๆเลย โอ้แบบ หนูยังขัดเรื่อง การร้องอยู่นิดนึงอะค่ะ หนูไม่ถอยค่ะหนูจะซ้อมสุดๆเลยค่ะ
โคอี้ โคอี้สวัสดีลูกสวัสดีอาเกิดยังสวัสดีค่ะลูกมานั่งแล้วเพลงที่สามที่จะต้องเป็นโจทย์ให้โคอี้ร้องนั่นก็คือเพลงหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
แท้ที่จริงแล้วลูกครึ่งเนี่ยเขาก็ชอบลูกทุ่งกันนะครับดูอย่างคู่นี้ได้เลย
เฮ้ยโคอี้ลองตามไปด้วยก็ได้ลูกเดี๋ยวเกิดเขียนงี้ก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม ลูกทุ่งมันก็ต้องใส่จริตจักร้านของความเป็นลูกทุ่งเข้าไปด้วยอยากโดนอุ้ม ยังไงโคอี้เก่งกว่าผมแน่ๆถึงขนาดเป็นเด็กมากล้าเข้ามาประกวดนี่แล้วต้องเป็นคนที่รักในการร้องเพลงต้องรักมากกว่าผมอะ
ตอนเด็กใคร
ใครเห็นเป็นอุ้ม
เป็นอุ้ม
จะมั่มแกอุ้มหน้ายิ่งหน้าตีลอยลอยหน้ามางี้ด้วยเด้อ
ตี
ลอยลอยหน้า
เต็ม
ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น การแสดงมันต้องดำเนินต่อไปเพราะฉะนั้นมันจะออกมาดีหรือไม่ดีมันจะได้หรือไม่ได้เพลงต้องจบ คนดูต้องตบมือ หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้
หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดิน หนูอยากเดินอุ้มหนูอยากเดินอุ้ม
ม
ช่วงหน้าเรามาดูกันว่าเทรนเนอร์แต่ละคนจะดึงไม้เด็ดเคล็ดวิชาอะไรมาใช้ในการถ่ายทอดให้กับน้องๆกันล่ะครับ